สวัสดีครับทุกท่าน หากอ่านผิด เว้นวรรคผิด ต้องขออภัย โปรดให้คำติชม ด้วยความสุภาพ เชิญรับฟังตอนต่อไป ตอนที่ 40 หนี สัตว์ร้ายที่มีเขาสีทองกระพือปีกและปลดปล่อยการเดินทางของสัตว์ร้ายโดยทิ้งภาพหลังไว้ในอากาศทันที ปีกสีเงินทำหน้าที่เหมือนใบมีดคมพุ่งไปที่เด็กหนุ่มชุดเกราะสีดำ แอลมันฉีกผ่านอวกาศเหมือนเต้าหู้ ทิ้งแสงสีเงินที่น่าสะพรึงกลัว ตาย ดวงตาของสัตว์ร้ายเป็นประกายปลดปล่อยเทคนิคสุดยอดของมันตั้งแต่เริ่มต้น เหวินเหวินเหวินได้ยินเสียงพึมพำเยาวชนหยุดกระทันหันขณะที่เขาชี้ไปที่หลัวเฟิง อัญมณีสีแดงของเขาวาววับไปตายซะ ทันใดนั้นด้ายสีดำก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศมันเหมือนกับงูสีดำบางๆที่มีความยาวหลายสิบกิโลเมตรแต่บางเพียงครึ่งเมตรเท่านั้นสัตว์ร้ายเขาทองมองเห็นได้ง่ายนี่ไม่ใช่ด้ายสีดำแต่เป็นโซ่สีดำที่ทำหน้าที่เหมือนแส้ แส้สีดำฟาดฟันผ่านท้องฟ้าราวกับโซ่ยาวหยุดสัตว์ร้าย หู หูแส้สีดำนั้นพร่ามัวอยู่กลางอากาศปีกสีเงินฟาดฟันไปที่แส้สีดำชีชีชีเคาะมันออกไปทันทีพลังงานจากแส้ดูเหมือนจะส่งผลต่อสัตว์ร้ายตลอดเวลาทำให้รู้สึกไม่สบายใจกับความเร็วและความรู้สึกของเวลามันเกือบจะเหมือนกับว่ามันส่งผลต่อการไหลของเวลา มันทะลุทะลวงการโจมตีของสัตว์ร้ายการเวลาเปลี่ยนไป สัตว์ร้ายกระพือปีกและลอยอยู่กลางอากาศดวงตาของมันจ้องไปที่เด็กหนุ่มอย่างเย็นชา จักรพรรดิปีกสีเงินเด็กหนุ่มลอยอยู่กลางอากาศและจ้องมองไปที่สัตว์ร้ายตัวใหญ่นักรบหุ่นยนต์มีค่าหัวคุณและคุณยังกล้าแสดงตัวอีกหรือถ้าฉันเป็นคุณฉันจะออกจากทวีปหลักไปนานแล้ว สัตว์ร้ายส่งเสียงคำรามต่ำถูกต้องชายหนุ่มยิ้มและพยักหน้าคุณควรรู้ว่านักรบที่เชี่ยวชาญเรื่องกฎเวลาสามารถหลบหนีได้ดีมากแม้ว่าคุณจะแข็งแกร่งกว่าแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะฆ่าฉันแต่มันจะเสียเวลาสำหรับคุณ ลูกน้องอีกสองคนยืนอยู่ข้างเขาเสียเวลาสัตว์ร้ายถ่มน้ำลายภาษามนุษย์และคำรามในขณะที่สร้างขบวนท่านโยบายดวงจันทร์ซึ่งก่อนหน้านี้หลัวเฟิงได้รับคำแนะนำจากผู้นำเมืองที่วุ่นวายในยุคแรกเริ่มได้จัดนักรบเผ่าพันธุ์อื่นๆมากมายให้หลัวเฟิงต่อสู้และเขาสามารถฆ่าพวกเขาได้ทุกคนในจำนวนนี้มีบางคนที่เชี่ยวชาญเรื่องเวลาหลัวเฟิงเข้าใจดีถึงความยุ่งยากในการจัดการกับพวกเขาแม้ว่าเขาจะเคยมีประสบการณ์มาก่อนก็ตาม ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูชายหนุ่มกล่าวอย่างแผ่วเบา อัญมณีสีแดงของเขาเหมือนดวงตาเป็นประกายจิการโจมตีวิญญาณไร้รูปแบบโจมตีสัตว์ร้ายในทันทีมันส่งผ่านเกราะทั่วไปทันทีเนื่องจากมันเป็นวัสดุพิเศษมันจึงมีความสามารถในการสกัดกั้นพลังงานอมตะได้เป็นอย่างดีดังนั้นมันจึงลดการโจมตีลงกว่า 99% ทันทีเหลือเพียงเล็กน้อยและรูปเทพสัตว์ร้ายก็คำรามอยู่ภายใน เทคนิคป้องกันวิญญาณบีสโฮมันกระจัดกระจายสิ่งที่เหลืออยู่ขององค์การโจมตี ทิ้งไว้เบื้องหลังความเฉลียวฉลาดของเขาซึ่งไม่สามารถทำอะไรกับสัตว์ร้ายได้ มีหลายวิธีในการป้องกันการโจมตีด้วยวิญญาณ ซึ่งเชื่อมโยงกับระดับพลังงานวิญญาณ เมื่อหลัวเฟิงเป็นนักรบธรรมดาบนโลก ก่อนที่เขาจะเป็นนักเดินทางดารา พลังงานวิญญาณของเขาไม่สามารถผ่านโลหะได้ โลหะธรรมดาเพียงอย่างเดียวก็สามารถปิดกั้นพลังวิญญาณได้ เมื่อความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น พลังงานวิญญาณก็เริ่มสามารถผ่านวัสดุต่างๆได้ เรือดาวเคราะห์ยุงโมสามารถป้องกันการโจมตีของวิญญาณที่ต่ำกว่าระดับอมตะ ยิ่งอ่อนแอก็ยิ่งบล็อกได้ง่ายขึ้น เมื่อกลายเป็นอมตะ วัตถุดิบที่สามารถหยุดการโจมตีวิญญาณของผู้อมตะนั้นหายาก ประสิทธิภาพก็ต่ำกว่ามากเช่นกัน แต่เกราะทั่วไปสามารถป้องกัน 99% ขององค์การโจมตีด้วยวิญญาณได้มันเป็นพรสวรรค์และสมบัติดังกล่าวเป็นสมบัติชั้นยอดในจักรวาลอย่างแน่นอน แม้แต่อัศวินก็ยังไม่สามารถหาสมบัติดังกล่าวได้ เสียงหอน สัตว์ร้ายหอนและรีบวิ่งไปที่เด็ก วิงอ วิงอ แส้สีดำฟาดไปมาและกาลเวลาก็เปลี่ยนไปตามไปด้วย สัตว์ร้ายส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่งและปล่อยการโจมตีของมัน กระพริบซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเปลี่ยนตำแหน่งของมัน ไอ้สารเลว การแสดงออกของเยาวชนเปลี่ยนไป การควบคุมการไหลของเวลามักจะได้รับผลกระทบในพื้นที่จำกัด ถ้าสัตว์อสูรเขาทองติดอยู่ที่จุดเดียว ก็คงง่ายกว่ามากสำหรับเยาวชน ด้วยสัตว์ร้ายที่กระพริบอยู่ตอนนี้ เปลี่ยนตำแหน่งของมันอย่างต่อเนื่อง มันบังคับให้เด็กหนุ่มต้องเปลี่ยนพื้นที่ที่เขาได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง แอลมันก็ต้องเสียการควบคุมอย่างมาก หยุดเขา เยาวชนสั่ง ใช่ฝ่าบาท ลูกน้องอีกคนหนึ่งในสองคนควบคุมการเบลอของด้ายสีเงินกว่า10,000 เส้นและใช้ด้ายเหล่านั้นกลืนสัตว์ร้าย อีกคนหนึ่งควบคุมน้ำเหมือนกรงที่พุ่งไปที่สัตว์ร้ายด้วย เด็กหนุ่มของนา SHI คนนี้กำลังพยายามจะหยุดฉันและดักจับฉันไว้ในพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กแล้วจะสู้มันหรือหนีไปนั่นเป็นทางเลือกของเขา หลัวเฟิงมองไปที่ลูกน้องทั้งสองอย่างเป็นทางการและเข้าใจรูปแบบการต่อสู้ของเขา ได้เงินจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามา กระชังน้ำพุ่ง เจ้าทั้งสองกล้าสู้กับข้าหรือ สัตว์ร้ายส่งเสียงหอนเสียงดังทำให้ดินแดนน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ส่งเสียงกึกก้อง ชั้นน้ำแข็งบนพื้นดินและภูเขารอบๆตัวเขาให้ฉีกขาดออกจากกัน สู้ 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 ความเร็วของสัตว์ร้ายถึงขีดจำกัดแล้ว คนอื่นๆตะลึงในขณะที่มันบิดเบี้ยว ด้ายสีเงินและกระชังน้ำสัมผัสไม่ได้ ทำไมถึงเร็วได้ขนาดนี้ มันเป็นไปไม่ได้ อาวุธวิญญาณของเราจับไม่ได้ด้วยซ้ำ ลูกน้องทั้งสองตกตะลึง เด็กหนุ่มชุดดำก็ตกตะลึงเช่นกัน ในแง่ของความเร็วและการบิดเบี้ยวในทันที แม้แต่จักรพรรดิจุดสุดยอดก็ไม่เร็วขนาดนั้น เขาไม่รู้ว่าปีกของฉีวูเชี่ยวชาญในการเคลื่อนไหวมากที่สุด เจ้าสองคนจะต้องตายก่อน หู เขาบิดเบี้ยวกลางอากาศและสัตว์ร้ายก็พุ่งตรงไปที่ลูกน้องทั้งสอง พวกเขาพยายามควบคุมอาวุธวิญญาณเพื่อปกป้องพวกเขา แต่พวกมันก็ช้าเกินไป ระวัง เด็กหนุ่มชุดเกราะดำควบคุมแส้สีดำของเขาและกำลังจะเก็บสองอมตะไว้ในวงแหวนโลกของเขา ทันทีที่พลังงานของเขากระจายออกไป สัตว์ร้ายที่มีเขาทองคำใช้ปีกทั้งสองของมันเพื่อสร้างระลอกคลื่นผ่านอวกาศ ทำลายพลังงานอย่างสมบูรณ์ หอน ต่อสู้กับแส้สีดำสัตว์ร้ายใช้ปีกขวาเพื่อขวางขณะที่ปีกซ้ายของมันทำหน้าที่เหมือนใบมีดขนาดใหญ่ที่ยาวกว่า100 กิโลเมตร ฟันทะลวงอากาศ หัวมันทิ้งแสงวาบวาบวาบในอวกาศที่มีความยาวกว่า 10,000 กิโลเมตร ซึ่งคงอยู่เป็นเวลานาน ดังก้อง ลูกน้องทั้งสองระเบิดทันทีจากการโจมตี ในขณะนั้นเอง หนึ่งในนั้นเริ่มปฏิรูป หลัวชาหลัวซา สีหน้าของลูกน้องที่ปฏิรูปเปลี่ยนไปเป็นการแสดงท่าทางตกใจสุดขีด หลัวซาตายแล้วเขาตายแล้ว อะไร การแสดงออกของเยาวชนชุดเกราะดำที่อยู่ห่างไกลเปลี่ยนไป ฝ่าบาทหลัวซาสิ้นพระชนแล้วและฉันสูญเสียร่างกายอมตะไป 6% หลังซาเป็นจักรพรรดิระดับสูงถูกสังหารด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ลูกน้องที่รอดตายตกตะลึง จักรพรรดิปีกสีเงินนี้มีความแข็งแกร่งเป็นระดับสูงจักรพรรดิ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สามารถสังหารข้าราชการชั้นสูงได้ แต่จะใช้เวลาค่อนข้างนาน พวกเขาไม่รู้ สัตว์ร้ายนั้นมีความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิและด้วยปีกของฉีวูมันมีความแข็งแกร่งของจักรพรรดิจุดสูงสุด จักรพรรดิพินนาเคิลการแสดงออกของเยาวชนเปลี่ยนไป จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่เชี่ยวชาญในกฎแห่งอวกาศ เขาควรจะสามารถวาร์ปได้ถ้าเขาใช้ ฉันหลงทางไปนานแล้วอย่างไรก็ตามมันไม่ได้ใช้มันเลยถึงกระนั้นความเร็วของมันก็ยังไม่น่าเชื่อ หืม เขาอาจจะยังไม่ได้ศึกษาการเคลื่อนย้ายมวลสาร และศึกษาส่วนอื่นๆของกฎอวกาศแทน ฉันไม่สามารถยุ่งกับจักรพรรดิสุดยอดได้ ถ้าเขาเผาผลาญพลังส่วนหนึ่งของร่างกายอมตะของเขา ฉันคงตายไปแล้ว เด็กหนุ่มกัดฟันของเขา หนีไป เขาตกใจอย่างสมบูรณ์หนึ่งในสองลูกน้องของเขาขุนนางชั้นสูงถูกทำลายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว นั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัว จักรพรรดิปีกสีเงิน เด็กหนุ่มหอนเสียงของเขาส่งผ่านพลังงานอมตะไปยังสัตว์ร้ายเขาทอง หอน สัตว์ร้ายหันกลับมาดวงตาสีทองเข้มของมันจ้องไปที่สิ่งมีชีวิตตัวน้อย หยุด อัญมณีของเยาวชนเช่นดวงตาสีแดงก็ยิงแสงสีแดงสองดวงออกมา พวกเขาขยายอย่างรวดเร็วและครอบคลุม100 กิโลเมตร รอบสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายก็หยุดในแสง สู้ เด็กหนุ่มหันหลังหนี เขาเร่งและหนีเป็นเส้นตรง หยุดเวลา สัตว์ร้ายเข้าใจทันทีแม้ว่าร่างกายของมันจะได้รับผลกระทบ แต่เขายังสามารถคิดและทำงานทางจิตใจได้ แต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เท่านั้น ปีกของมันก็ขยับไม่ได้เช่นกันตาและหูของมันมองไม่เห็นหรือได้ยินอะไรเลย ความมืดความเงียบ นี่คือโลกมืดที่เงียบงัน เพียงจิตสำนึกของมันเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบ โดยปกติมีเพียงสองวิธีในการหยุดเวลา หนึ่งคือต้องเชี่ยวชาญในกฎแห่งกาลเวลา อีกส่วนหนึ่งมีไว้สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกอบรมเรื่องกฎเวลา คือการฝ่าฟันอย่างเข้มแข็ง หลัวเฟิงร้องโหยหวนอยู่ภายใน สัตว์ร้ายหอนอย่างบ้าคลั่งจากภายใน ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาตามธรรมชาติ ปีกของฉีวูก็สั่นอย่างรุนแรงเกือบจะเหมือนกับถูกมัดด้วยเชือกที่ไม่มีรูปร่าง สลาย บางสิ่งบางอย่างพังทลาย เขาจ้องมองไปยังดินแดนน้ำแข็งอันกว้างใหญ่เบื้องหน้า มองเห็นทิวเขาที่อยู่ห่างไกลจากการโจมตีของกองทัพแมลง ได้ยินเสียงหอนของลม หนีเหรอคิดว่าจะหนีได้เหรอ สัตว์ร้ายรู้สึกถึงตำแหน่งของสมบัติทันที มันอยู่ห่างออกไป1 ล้านกิโลเมตรแล้ว